กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่ตลาดดงหรือว่าตลาดขายของป่าเนาะ อ่าเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงเคยมาแวะเรื่อยอยู่เนาะบ่อ่ากับบ่จันพี่น้องเอ้ยบ่จันก็มื้อนี้ก็มากับบ่จันนั่นแหละเนาะ
โดย โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเป็น เป็นตากล้องให้ พี่น้องเอ้ยเฮาอ่าสิมาหาเลาะ
<laughs>
ซื้อของป่า หรือว่าซื้อสัตว์ป่าไปปล่อยเนาะอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง
อืม โดย
ต่างประเทศอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นเห็นบ่เตียงปล่อยรอบก่อนละเพิ่นอยากทำบุญนำเนาะเพิ่นว่ามักปล่อยงู
อืม
อีกท่านหนึ่งเพิ่นมักปล่อย อ่าตัวเห็นเนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นตัวอีเห็นหั้นนะพี่น้องแม่นแม่นแม่น
โอ้อีเห็น อ๋อสิมีอยู่บ่ว่าเตียง
แม่น
<laughs> เห็นหายากเด้
บ่ฮู้ก็เพราะว่าอีเห็นถ้าถ้ามันโตตายนี่อาจจะ
อืมมีอาจสิมี
พอมีเนาะแต่ตัวเป็นนี่อาจจะยังยากแน่พี่น้องเอ้ย
ยากยากยากพี่น้อง
เฮามาเปิดใกล้ๆนี่นะพี่น้องเอ้ย
อ๋อโต
เปิดกล้องใกล้นี่เด้อบ่แม่นหยังดอกยากเนาะแต่ว่า
ยากบ่หอมกุ้มๆบ่
ว่า ว่าจันก็ซื้อให้ว่าเตียงกินดีกว่า
โอ้ยเบิ่งราคาพี่น้อง
เท่าไหร่อันนี้เนาะใช่ไหมค่านะ
ง่าย
อ
โอ้โดใจนี่ใจสิน
ื ม
เอ
เท่าไหร่มาแข็งได้
อืม
อเบิ่ง อ่า
อันนี้เก้าสิบห้า
สบายดีแม่ค้า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
เก้าสิบห้า
สบายดีนะกว่าไหมค่ากะ
โดยสบายดี
เดี๋ยวสบายดี
อันนี้เก้าสิบห้า
<laughs> เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าพัน
อันนี้
สี่ร้อยบาทไอ้สามร้อยบาท
บอกไปโลด
อืม
สองสองร้อยห้าสิบ
อันนี้
แสนเก้า
สี่ สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบพี่น้องเลย
เออตัวนี้แสนเก้าสิบห้า
อืม
อันนี้ห้าร้อย
แม่
อ๋อตัว
ห้าร้อยโอ้บัจันของเงินในห้าร้อย <laughs> ซื้อทุเรียนนี่
เขาหาหาร้อยอันตัวนี้ดีกว่าหน่อย
วางวางไว้ก่อนเตียงเอาไว้ก่อน
บ้ากัน
เดี๋ยวหาร้อยอันเป็นหน่วย
อย่า อย่าอย่ามันแตกเนาะอย่ามันแตกอ๋อ
แพง โดย อ๋อไปโทษได้ไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเลย
คู่ละ สี่ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง
สองอันนี้พันบาท
อ๋อ
ของแพงเนาะ
โดยชื่อสิ้นลาบกินได้
<laughs>
อิ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ย
ไม่ค่าได้สิได้ขายเขาว่าไปซื้อสิ่งเขาก็จะได้ขายซื้อขายแต่สิ่งงัว
อื ม โดย
โดยโดยโดย
จงมาให้หน่อย
โดยโดยอันนี้ฉันหน่วยนี่ได้ใช่ไหมค่ะ
เดี๋ยวนี้
ประมาณคร่าว
เขาติดกี่นี่เท่าไหร่ได้
หน่วยนี่
ๆห้าโลบ่
อืม ห้าโลเนาะ
ห้า
อ่ะโลบ่
ประมาณห้าโลเท่าไห
โลโลเท่าไหร่นี่
เจ็ดสิบห้า
ร่นะ
โลเจ็ดสิบห้าพัน
เจ็ดสิบห้าโลหนึ่ง
สองสองร้อยกว่าเนาะ
สองร้อยกว่าบาท โลละสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ
เออ
ออันนั้นคูณเป็นอันนั้นเป็นเบิดนี่เท่าไหร่ห้าโลได้เท่าไหร่นะเป็นเงิน
อันนี้อันนี้แจ็คโลละกี่เคยหาบ่
ไปกับข้าวเลย
อืม
ปั๊บ อ๋อห้าโลพอดีเลย
อื
เจ็ด
ม
ใหญ่ดี
เจ็ดห้ากับสามสิบห้ากับ
สามสิบห้า
สามแสนเจ็ดสิบห้า
สามแสนเจ็ดสิบห้าพี่น้อง
แมนบอก
ประมาณ
เห็นบ่
คอยไล่อีกได้
อืมพันบาท
ประมาณ ประมาณพันเนาะ
บ่
มากนี่
เออ
แม่นสามแสนเจ็ดสิบห้า
โอ้โอ้โอ้
ตีไปซะพันหนึ่งแหละเนาะ
พันหนึ่งพันหนึ่งโอ้ยอย่าอย่ามาเตะ <laughs> บ่กล้าจับดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดยโดยเออพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วแพงโพดเนาะ
บ่มีเงินซื้อดอก
ดมดมกินมันเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โตโอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ไหวแพงโพด
คักอีหลีเนาะหลายอย่างหลายแนว
อืม เดี๋ยวบ่เตียงสิหาเบิ่งสัตว์ป่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮันดี
โอ้เหี้ยบ่
ไอ้
มันเป็นตัวเหี้ยบ่
ตัวแลน
ฮะ
ตัวเลน
ตัวเหี้ยมันลายใหญ่คันตัว
บ่แม่นตัวเงินตัวทองบ่
ว่า
อ่าเอามายังจอท้องมันอันนี้
ตัวแลนเลยลายหน่อยนี่ มันถือเล็กเล็กเล็กแหลม
เล็กเลย
ถึกเล็กเหลี่ยมแทงโอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ศอกไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่รอดดอก
แล้วมันจะเป็นหยัง
โอ
หาก็ได้มากไม่ใช่
้
เท่าไหร่นะบ่เตียงถามอยู่บ่
แสนแปด
แสนแปดสิบพัน
แล้วตัวจุดท้ายได้แล่นหาหกโตได้ตัวเดียว
ตายได้นี่เนาะ
มันบ่ตายมันคงจะแก่เจ้าเบิ่ง
อุ้ย
แก่จะ
มันครบเลย
บ่มันมันคือว่าเล็กแทงมันเนาะ
แทงน้อยเดียวน่ะ
อื
จะจะไปปล่อยบ่
มโดย
กินบ่
บ่หันน่ะเหี่ยวแตกเหี่ยวแตน
ใส่ถุงแยงให้นี่นะ
เห็นดิเบิ่งก่อนเนาะมันจักสิรอดบ่รอดผู้ขี้แตกขี้แตน อื
เอ้ศอกเราไว้ดีเห็นเนาะ
ม อืมนั่นดิมันไปที่บ่ได้เลย
อ้าวมันปล่อยนี่ก็ลิฟต์แล้วนี่เจ้าสิทันมันบอก
อื ม
แม่คือกล้าจับ
เอามาได้มาเออท้องแยง
โอ้ยจะเผาก่อนจะเผาเอาถุงใส่ก่อน อืม
แล่นหาก็ได้ใช่
บ่กล้าใกล้บ่ว่าเตียงยังครบบ่
หืม
อืม
อืมตัวเดียว
อืม
อื
กลางคืน
ม
โดย
นี่ใช่นี่บ่ได้
แสนแปด
มันเป็นได้ไรไหม
มันไป
อื
มันกัดเลยเนาะหมุนเลยนี่
ม
เออมันหมุนมันก็จีกออกจีกออกไปเลยเลย
เนาะ อืมแสนแปดสิบพัน
โดย ลดเท่าไรสมมติว่าสิ
จะสิรุดอะไรลูก
เอาไปปล่อยเนา
ช่วยกัน
เอาแสนเจ็ดไปเอา
ะ ทำบุญน้ำกัน
เออเอาเอาแสนเจ็ด
แสนหกซะ
เจ้ากันต่อแล้ว
จะก็ลุดลุยให้แน่เจ้ากะ นี่กะอืมโอ้นี่พี่น้องใจดีเลยเด้เพิ่นกะ
แสนหกได้เนาะ
บ่แม่นว่าเราขาย
อืม
เอาบุญ
จนเบิดแลน
นั่นแหละอืม
แต่ว่าเพิ่นรอดเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
เออบ่เป็นหยังอันนี้นั่นแต่มันเป็นบาทคนนี้ว่าจะไปปล่อยว่าอยู่ป่านี่ก็มันสิเห็นมันน่ะ
โอ
อื้ มบ่เห็นแล้วคนเอาไปกิน
เออ แลนออกจากนี่แล้วก็วิทย์แล้ว
เอ
อื
แหละ
อโอ้โหพี่น้อง
มเพราะว่าทางแม่น้อยเพิ่นเพิ่นเห็นอยู่พี่น้องเพิ่นมักสงสารโต โตเป้ศอกไว้นะเพิ่นว่าอันนี้เลยเนาะโตโต
เอออันนี้เลยเนาะ แบบ
นี่คำอยู่ไทยกะเนาะตัวเงินตัวทองว่าพี่น้องเพิ่น
โดยโดย
มันคนละโตมันคนละลาย
เอิ้นเนาะ ฮะ อ้ามันการเดียวกันเฮ็ดได้
บ่
สายพันธุ์เดียวกันนะ
เจ้าเบิ่งบ่เจ้าบ่เบิ่งคัก
อื
เนาะ
มอืม
มันลายใหญ่เป็นเต็มเป็นเต็มมันน่ะตัวเงินตัว
อ๋อ
บ่แต่ตัวน้อยมันก็คือกัน
บ่ได้เคย
มัน
ตัวน้อยมันก็ลายน้อยตัวนั้นมันลายดำ
อืม
ไหมเจ้าบ่เบิ่ง
อันนี้มันบอกง่ายๆคือตัวนี้เนี่ยของของป้านะว่าอะไรกันเนาะ
มันอยู่มันอยู่ในป่า
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอยู่บ้าน
คือกันกับคือกันกับไก่บ้าน
มันก็เลยผิวพรรณมันแตกต่างกัน
เตี้ย
ไก่บ้านกับอยู่กับอยู่ไก่บ้านกับไก่ป่านะพี่น้อง
โดยโดยโดยสายพันธุ์เดียวกันเนาะ
แต่นี่ไก่ป่าแต่สายพันธุ์เดียวกัน
เจ้าบ่เบิ่งคัก
อืม
ว่าว่าง่ายกับเมื่อกี้นี่เนาะเป็นสายกระบาบเนาะ
อืม
เป้ศอกเตรียมที่สังหารนะพี่น้องเอ้ย
เป้ศอกไว้ ว่าพร้อมที่ขึ้นเคียงแล้วนะเชือดเลยเนาะ
เชือด อ๋อโต
อืม ต่อได้อีกเจ้ารุดอยู่บ่จัง
ว่า
รุดบ่ได้
เพื่อสิหาได้สิได้มันของเลี้ยงนี่ของป่า
มีหยังสะเมอันนี้มีหยังอันนี้
เทียนแห้ง
ว้าโตเหยียดกูกันเลย
บรุษบลุยให้กัน
รุดแล้วรุดเช้าพันแล้วเจ้าไปถามมาโลดเขาขายสองแสนปลาย
อ่า บ่
อ่า
อ้าวขอบใจขอบใจ
โดย เออเอาบุญน้ำกันนะแม่เด้อ
เอาบุญน้ำกันเนาะ ถ้าบุริบเอามาคืนเจ้าได้นี่
ที่แลนทัดมันบ่ตลอดเลย
<laughs> เดี๋ยวมาเตียงชิไล่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาอีหยังซะนี่ อ๋อมันขนูนยังใหญ่แท้
แม่ขนุนยังคือสีขาว
เออมันขนูนคือใหญ่แท้
แม่ขนุนหมอกบ่
อืม
โอ้ บ่บ่เบื่อบ่กินนี่
บ่เมาบ่ อ๋อ
<laughs> เบื่อเมา ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะว่าเมาคือกินเหล้าขาวนี่เนาะ
โอ้
เอาอีหยังอันนี้นะ
โดยโดยโดย เบิ่งกันเด้อ
ฮะ อีหยังอันนี้ บาง โตเท่าไรไอ้นี่ โอเคพี่น้องไอ้บ่เตียงก็ มาเจองูอีกป้าลายแท้นี่โตเท่าไรไอ้นี่
สองแสน
ธงหนึ่งสองแสน อ๋อ
งูยังไงนี่
แพงแท้ โอ
เอาหมดรถไถเรา
้
โอ้อันนี้มีจักโตถุงหนึ่ง
จักโตอันนี้
อันนี้สามอันนี้สามหัว
หลายครับ สาม
สามหัวแต่คุณจับ นั่นมันบ่ยังมันครบบ่
เออ ไม่ยาก
โอ
อันนี้ทุ่งนี้ก็เท่าไหร่ทั้งหมดนี่
้
หมดหาสามแสนห้า
เบิดนี่สามแสนห้า
เจ้า
อ๋อจักโตนะทั้งเบิดนี่
อ๋อ
เป็นห้าบ่
อ่าโต
ห้า
โดย
สามแสนห้า
เฮ็ดปวก
ถึงพันเลยพี่น้อง
สามแสนห้าพันบาทเกือบพันบาท
เกือบพันมันมันหาโต้ได้ปะ
เออ
อื
โต้
ม
ว่าจะได้บุญหลายจ้ะ
โดยบรุษอีกบ่ ไปปล่อยก็ได้เนาะ
อืม
เอาบุญน้ำกันกว่า
เอาบุญน้ำกันแหละนี่จังว่าเป้าเตียงน่ะรถหายเด้ แต่มีผู้อื่นคนไกลก็ ทำบุญน้ำกัน
อื
อื
ม
มพี่น้องอันนี้ได้ซะ
อันนั้นพูดของย่ายนะถามเรา
บ่ หกสิบซา
ตัวตัวยังพี่น้องไอ้ตัว
เนาะอ๋อบาง
วาง
พี่น้องเอ้ยโอ
บางแต่
้
บางรั้ว
ยังน้อยอยู่นี่เนาะ
อัน ยังน้อยบ่นี่นะหรือว่าอ๋อมันสิรอดบ่ปล่อย
โดยแมน มันจะ โอ้ยเรียนคือต้นไม้ดิบโลดแล้วเจ้า
เล่นลิฟต์เลยแมันบ่
โอ้ยแต่ต้นไม้โลด
ปอพี่น้อง เต็มมะยะอยู่ อ่า
ลงงูแล้วอันนี้
คนใจบุญ
ไป <laughs> เป็นลักปล่อยจะเฮือนมาจัน
ผู้ โอ้ยบ่ไหวดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยย้าน
ว้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่มีพิษได้เนาะงูเนาะเออ
บ่มีบ่มีงูสิง
งูสิง
เออบ่มีพิษแต่ว่าเฮาก็ย้านอยู่ดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่างูบ่ค่อยถือกับงูปานใดเนาะแต่ว่า
โอ้โห
ตักโตได้ทั้งเบิดนี่
ย่ อย่อมึงอยู่บ่เตียง
อันนี้ห้าโต
ห้าโต
อ๋อตุ
ป้าสามแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยอันรวมทั้งอันนี้
รวมทั้งนี้เท่าไหร่ในเจ็ดสิบ
บ่ไอ้หกชีพแล้วรุ่นให้
หกสิบบ่เป็นเท่าไหร่
เป็น
สี่แสนสิบ
สี่แสนสิบ
สี่แสนช้า
สี่แสนช้าเบิดนี่
สี่แสนเช้า
ฮะโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะโอ
มีมีอยากปิดการขายเองโลดเนาะ
้ โน
เอาซอยนั่นนะ
ฮะ
เงินหน่อยตัวเดียว
หมออันเดนได้แล้วเนาะ
โอ้ยมัน เฮาซื้อแล้วตัวนั้นโดยมันกะนักน่วงทะลวงในอยู่นี่ <laughs> สี่แสนปลายเลยพี่น้องรวมทั้งตัวนี้ก็ห้าหกแสนเลย
โดย
เท่าไหร่
อ๋อ
ไปกันเลยนะเป็นครู
โอ้ย
เพิ่นบ่หลุดบ่อีกสิบเป็นอีก
ได้ทำงานได้เบาอีหลีข่อยไปเลาะ
อันนี้เจ้าจะขายเท่าไหร่ไอ้
ตัวนั้นบ่สองแสน
โอ้สองแสนผู้
แสนแปดก็ได้เบาไป
โอ้
ซื้อกับแสนแปดท้ายเจ้า
โดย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 เอาเนาะบาจันปล่อยนี่
อืม
เอาหกแปดชีวิตแหละพี่น้องเลย
แปดชีวิตเลยเอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้
อ๋อแม่นแม่นเห็นนี่โตโตเป็นๆนี่บ่มีเนาะ
โตเป็นบ่มี
โอ้พี่น้องเลย
หายากเลยเนาะเท่าที่ว่าจันเคยเคยหามานี่โอ้ยบ่บ่บ่ง่ายพี่น้องเห็น
โดย อ๋อ บ่ง่ายบ่ง่ายเนาะ
อืมต้องจับตายนะ
อืม
สองเป็นไม่ใช่นี่ปล่อยสัตว์เลื้อยคลาน
อื
มีหยังชะอันนี้
ม มีหยัง
บ้านเฮาบ่มีดอกแบบ
นึกว่าเด็กไหลบ่แม่นบ่เด็ก
อันนั้นเฮ็ด
เฮ็ดหยังอันนี้เนาะ
เฮ็ด
เฮ็ดจักเฮ็ดที่ทางเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดที่ทาง
เอ้า
เออ
บ่จักบ่นี่นะ
เฮ็ดซีนบ่
เฮ็ดที่บ้านที่เมือง
อ๋อเฮ็ดปีมาน
เอ้ามันบ่เบื่อบ่ซั่น
บ่เบื่อ
อ๋อบ่ยาดีหยังบัด
ไปไปเฮ็ดยา
ปี
ความดันเบาหวานไผเป็นความดันบ่จัน
บ่ข้อยเป็นแต่หมากฝรั่ง <laughs> ดีหมากฝรั่งบ่มีบ่
อืม
อ่ามีหยัง
โธ่
บ้าเอาเนาะข่อยสิปล่อยให้นำกัน
เจ้าก็เว้าไปเลย
กระดูกหยัง
ข่อยปล่อยให้นำกันเนาะอันนี้แสนแปด
อืม
เออ
บ่ก็ได้เนาะมัน
โดย
อ่ามันเกินกำลังแล้ว <laughs> ห้าแสนแล้วพี่น้องห้าแสนครึ่งล้านแล้ว
โดย
<laughs>
เนาะ
ทำบุญปาก
โดย
เก่า
โดยโดยอื
โอ้ยบ่จันสะดุดตาแต่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ม แม่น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 
เป็นแต่ฮักแต่แพงตัวนี้เด้
อืม
จับลิ้นก็ได้มันก็ครบแล้ว
โอ้ยบ่ครบบ่นี่นะ
เออ
บ่ลูกมัน
อื
เจ้ากลางคืนเนี่ยโอ้ยเจ้าปะจังสีบ่ได้ได้มันกัดออกมันขูดขึ้นต้นไม้มัน
ม
หมุนไปเลยเนาะ
เจิดไปเลยโลดได้
อื โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน
สี่แสน
สี่แสน สี่แสนสิบ
สิบ
โอ้ยอ้ายก็เจ้าก็เว้าก็โพเนาะพ่อค้าก็โพดโพฮะ
พอค่ากันเนาะ ทำไมก็
บ่พอได้พี่น้องเอ้ย สี่แสนแปดพันหนึ่งมาจันคอในสองพัน
อ่า เดี๋ยวว่าจันออกน้ำสิบพันได้บ่
ฮะ
เฮ็ดบุญน้ำ
เฮ็ดบุญนะได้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 มาจันออกสิบพันก็ได้อะ พี่น้องเอ้ยเอาบุญน้ำกันเนาะ
แม่น
นี่ก็เบิดอ่าห้าแสนได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ป้าโธ่
อ้าวเนาะ
ครึ่งล้านเนี่ยเนาะ
แม่น
เพลงอยู่บริษัทกับพี่น้องเอ้ย
ลึกดี
โอ้ อ่ะไอ้อะ โดย
ขอบใจหลายๆเด้อบ่าวจัน
โดย
โดยโดย
โดย
เจ้าร่ำเจ้ารวย
อ่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าได้บุญหลายๆ
สาธุเนาะ ไปบาจันบัดนี้
ปล่อยทางไหนเด้บาดพี่น้องเอ้ย
ไป ไปพี่น้องเอ้ยไป
ต้องไปป่าลึกๆแน่เนาะอันนี้เนาะ
ต้มซั่ว
<laughs> ต้มซั่ว
อาจารย์
มันก็คักแล้ว
คักแล้วแบบนี้เนาะ
อ้าโต คัก
ฮะ
กระต่ายเนี่ยมันสิเป็นเอาซื้อเลี้ยงเนาะตัวนี้เนาะปล่อยยันเพิ่นตาย
บอ
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ย หลายโพดเนาะ
อ๋อโตอันนี้ก็
หลายอีดีพี่น้องเอ้ยเท่าไรฮะน่ะ
ตัวบักใหญ่อันนี้ก็
ปอส่งเสียงชาวพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ
ลายแล้วแม่ชื่อลายแล้วมื้อนี้เนาะ
้ นี่ก็มักหลายแห้งแล้วเนาะ อ๋อ
เออ กล้วยปิ้งปิ้งกล้วย
หลายดีพี่น้องเอ้ยมีแต่ บ่ไหวไหม <laughs> บ่มีเงินซื้อ <laughs> โอ้ โดย
โอ้ยโดยโดย
อืม คือย่านบ่เจ้าย่านงูนะ
น้ำผึ้งสด สดดีบ่
จักโตอันนี้คือหลาย
ห้าโต กินอยู่บ่ เดี๋ยวจะไปต้มซั่ว
อ้าว
ซื้อหยังเนาะบาดนี้
ชื่อหยังเนาะ
โอ้ในแม่เมื่อยนางเมื่อยน้อยแม่ไม่ได้เงิน
อ้าวเมื่อนั่งเมื่อนอนก็ตีกาไปโลดไปยัง สร้างเว้าแท้ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้มาพ่อดงทุเรียนอีกแล้วเนาะ
โดย
เท่าไหร่นี่
ห้าแสนห้าสิบห้า
แสนห้าสิบห้าพัน
อืม
สามมันข้าวค่ะไม่จะตื่นหาหนึ่งค่ะไม่พอนะลูกค่ะ
อ้า
เอา
ว
คือคือขอค่าขอแน่แท้
แม่ไม่ได้ขายพวกขี่ค่ะไม่พอแม่
อืมเอาจังซี่เลยบ่แบบขอขายจังซี่เลยบ่
โดย
โอ้คักอีหลีใช่นี่เนาะ
ปิดการขายเลย
ปิดการขายเลย
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
เก้าพัน
ชาวพัน
ชาวพัน
เก้าอืม
อ้าวหิวมาอีกเลย มุก
โอ้มันมันก็เอามาหลายแล้วก็บ่ไหวแล้วเห็นว่าก็ได้ หั่นน่ะ
ลูกลูก
หลายคนขอก็บ่ไหวแล้วแบบนี้เนาะ
นี่แหละลูกหลานบ่ได้เงินหันค่าหันเขาได้เบิดลูกแม่
อ๋อ
แม่นบ่ได้แม่ขายนี่มันบ่ได้จักกี่บุ
โอ
มื้อนี้บ่
เอ้อ
ตาย
เอ้าเฮ็ดได้ไดซะนี่
ขายน้ำหมูบ่ได้ผู้ได้มือชื่อลูกให้เต้ากิน
มีเงินเด้เนาะสิมาเหมา
โอ
ลูกหลาน
เบิดนี่
ขอในเด้อลูกหลานเด้อมาหิวซอยมาหิวซอย
้ยเงินเฮาก็เงินเฮาก็เบิดเลยเฮ็ดได้ไดซะบัดนี้
ไม่พอเด้อลูกหลานแม่แพงขอแน่ลูกหลานแม่บ่ได้ผู้กี่บ่ลี
ฮะ เอาเฮาขอนี่ไปยังซะ
ขอแล้วแม่จังตืมให้เจ้าอันหนึง
เอาเจ้าขอเฮาก็ขอเฮาขอคืนแน่
แม่นบ่ แม่ตืมให้คนละอันได้นี่
อ่
เออ
เจ้าขอแม่ก็ให้โทษหนึ่งน่ะ
า
เออแม่ก็ตืมให้เจ้าได้ลูกแม่ขาย
โด ย
โดยแม่น
โดย
อันละสิบ
แม่นซื้อไปปล่อยเจ้า
อืมเอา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 ซะเอา
เออลูกเอาแม่พอในเด้อลูกเด้อแม่บ่ได้เงินหมู่คนอื่นบ่ได้เบิดยังสองคนแม่บ่ได้ลูก
โอ้ย โอ้ยก็หลายคนอยู่แม่เอ้ยเฮาก็
แม่ขายนี่มันขายยากลูกหลาน
เฮาเฮาให้แม่เฮาก็เบิดคือกันแล้วเงินเฮาก็เฮ็ดได้ได้ซะ
บ่เบิดแต่ลูกหลานบ่อึดเงินเจ้าน่ะลูก
โอ้ยมันอย่าไปเว้าในนั้นเนาะ
เอ้า
ฮะ นิ่มแล้วได้นิ่มแล้วลูก
ฮะ อ่า
เพิ่นเจ้าเว้าแต่เมื่อก่อนเป็นแม่ฮ้างบ่
เออ
คุณเจ้าน่ะ
คุณนี่วะ
เอาละ
มาคนนี้แล้วว่าลูกหลาน
อืม
ลืมแล้ว
ตี
ลืมแล้วบ่
เออไม่เป็นอะไรแล้ว
โดย
อ๋อ
ลูกหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเฮ้อไหนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันน่ะ
ห้าพันบ่
แนวไหน
ผู้
เออเอาเอาใส่ให้เฮาแหน่
พุ่นกะ
ผู้คนกันเลย
เอามันก็ไปเผาขึ้นรถได้บ่ไหวเด้อว่าจัน
เอาเอาแม่ขอ
นี่แหละลูกหล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
แม่ที่ทอนให้แม่ที่ทอนให้
ฮะ เอากับเผาก่อนกว่าก็คุยกันก่อนกว่าเห็นว่าก็ได้เนาะ
อาหมักถั่วงามๆ
นี่
โดยโดยโดย
ได้เอาเงินจะจะไล่กันหนีด้วยเห็นว่าก็ได้
ไม่ใหญ่นั่นก็มาขออีกเลยนะเจ้าอยู่เอิงเจ้าสิว่าคนมาขอหลายเจ้าสิอุกใจหมู่
อ่า เอาบ่พ่อเอาดอกฉันเนาะไปก่อนเนาะ
แล้วลูกหลานแม่แพงแม่ยังบ่ได้แม่อยากขอ
อยาก อยากอยากให้เขาชื่อซอยจักอยู่ว่าเขาชื่อหยังนี่
ขอบใจเด้อ
แม่บ่จัก
อันเด้โอ้ บ่จักบ่ชื่อได้บ่ชื่อได้บ่ชื่อแล้วเนาะอืม นี่ถามอ้ายนี่อ้ายเราฮู้จักเฮาอยู่
เจ้าในโทรศัพท์เป็น
อ่ะเอาชื่อหยังเฮาชื่อหยังเอา
คือบ่เตียงแม่นบ่ลูกอะ
แม่บ่เนี่ย มั่วมั่วแท้ๆเนี่ยมาพี่ก่อนฮะเฮาชื่อหยัง
แม่นบ่เตียงบ่ แม่นลูกบ่แม่นลูก
เตียงหยังเตียงหยัง
แม่บ่จักกันแล้วลูกหลานเบิ่งโทรศัพท์ก็เบิ่งไปแบบว่า
เออ
บ่เตียงที่ว่าม่วนในโทรศัพท์
โดยแม่นแม่นแม่น
จะว่า
บ่เตียงทอง
โดย
เออ
เรา
แม่นแม่น
คนทุกข์คนยากอยู่หันอยู่นี่แล้วไปสัมภาษณ์แล้วไปช่วยเหลือคนอยู่หันอยู่นี่
แม่ เออ
เออ
แล้วลูก
ว่า
เคยเห็นเจ้า
แม่นบ่
เจ้าไปช่วยเหลือคนอยู่หันอยู่นี่ลูกหลานเจ้าสัมภาษณ์ดีๆแม่เคยเห็น
อ่ามันก็จะได้ซื้อ
ลูกหลานช่วยเหลือแม่ในลูกแพง
นั่นน่ะมัน
เจ้าไปหาช่วยคนอื่นเจ้าก็ยังได้ลูก
อ่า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 โดยโดยอ่าสองคนเด้อ
เออขอบมุกขอบใจเด้อลูกเด้
โอ้ย
อร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูก
โพดโพอันนี้
แล้วแล้วจะบอกว่าไม่ได้เขาเห็นบ่ได้
เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งได้ใน YouTube เจ้าหั่นน่ะ
ลูกเต้าแม่ก็เห็นเบิดเด้ลูก
บ่
เออก็สิ
ลูกเต้าเจ้าอยู่ไสซะ
เอออยู่ไทยอยู่เมืองไทยเมือง
โดยโดยโดย
อยู่เมืองไทยผู้
หลัง เออเลี้ยงว่า
โอ้ ก็คัก
เด้อลูกล่ะ
โดย
ขอบใจหลาย
ก็คักแล้ว
เก็บมาเด้อลูกเด้อ
เขาบ่แล้ว
อืมพยายาม
อืม
จุกอนี่ก็เข่าเลยสัมผัส
ดอก
อืม
จื้ออยู่บ่เฮาบ่จื้อบ่
เออแม่บ่จือลูก
เห็นแล้ววันนี้
จื้ออยู่บ่เคยมาถามเจ้าเทื่อนึงอยู่ได้นี่
จือแล้วบัดนี้แม่สิจือไว้เด้อลูกหลาน
จื้อแล้วได้ ได้ขายได้จื้อแล้ว
แม่สิจือเจ้าเด้อลูกหลานว่าแตมาเจ้าแม่แม่นเจ้าได้
อืม
อืมโดยแม่นอยู่บ่ เนาะ ถ้าบ่มีถ้าบ่มีน้ำตาลมานี่จักว่าสิบ่ บ่จื้อ
เจ้าวันนี้เจ้าช่วยเหลือได้ลูกหลานมาแม่ก็เรียนให้เจ้า
อันเด้ กะบ่บ่บ่เว้า เว้าซั่นเว้าซี่คอช้าถึกเว้าถึกกันเนาะให้ให้เงินเหลือเติมน้ำมันรถแหน่เห็นว่ากัน <laughs> บ่มีบ่บ่ฮอดบ้านได้นี่นะ
มันแพงซ้ำเนาะ
<laughs> น้ำมันก็แพงเชียว เลยโดยอะเว้าถือกันเนาะมือใหม่ซะเนาะเออเดี๋ยวเอาไว้ให้เงินเติมน้ำมันรถแน่ <laughs> เลยโดยพี่น้องเอ้ยเอาสัตว์ไปปล่อยก่อนเนาะเดี๋ยวมันสิตายพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันร้อนซ้ำอากาศร้อนซ้ำอันนี้
มันฮ้อนซ้ำ อืม
อืม
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย <sighs> มาจันเลย ไป โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ฝนมาพี่น้องเอ้ย ปาทิโท
ตกปลกปกเปกเลย
เนาะ ฝน ปล่อยท่ามกลางสายฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาจะไปปล่อยใส่เด้บ่จันบัดนี้เนาะ
เอาบอลเลิกๆในเด้อเนาะลายซ้ำพี่น้องเลย
อ๋อ ไปหามองมองลึกๆแล้วก็ปลาทึบๆผมเนาะบ่จัน
โดย
อ้าวโอ้
มันให้มันอ่ารอดพ้นจากอ่าฝีมือของคนในพี่น้องเลย
แม่น แม่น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  โอ้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เฮามาฮอดป่าทึบ ดงใหญ่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จักเพิ่นเอิ้นดงหยังอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยอยู่หิม นี่มันทางยาวบัดนี้มีแต่ดงบ่เลยพี่น้องมีแต่ป่าเนาะอืมไปป้าจัน
ฝนก็ตกเนาะ
แม่นฝนก็ตกแฮงพี่น้องเอ้ยแต่ เฮาก็ บ่มีทางเลือกเนาะ
โดย
ต้องปล่อยพี่น้องเอ้ยตกก็ปล่อยไปแดดก็ปล่อย
โดย เออ โอ้โธ่
โอ้บ่จาน เปียกบ่เลยนี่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 โอ้ยอันนั้นบางนะเอา
ไสน่ะ โอ้
โอ้
เปียกเบิดพี่น้องเลย
พี่น้องเอ้ย
ฝนตก
โอ้ยเนาะอันนี้ จังแม่นผู้พี่น้องไอ้ป้าเข้าไปข้างในผมก็เลิกอยู่ มามามาปล่อยตัวนี้ก่อน
โอ้
ป้าพี่น้องไอ้งูสิง มันถึกอ๋อพี่น้องไอ้เปียกก็ยอดอันนี้
เปียกเบิดอันนี้เนาะฝนตกห้ำ
โอ้เฮ็ดได้เด้บักละ อืม
มันป่าทึบอยู่บ่เตียง
โอ้เด็กก็
มันบ่เป็นหยังดอกอันเพราะว่าฝนมัน
เข้าไปในพุ่น
ตกอยู่หากมันบ่คือแฮงเนาะ
อืมอ่ะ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 ไปเด้อปลาเด้อ ใส่
เพิ่นขึ้นต้นไม้แล้วแหละ
ใส่ เอ้าเพิ่นนั่นไว้เนาะ
นี่
นี่พี่น้องเอ้ยโอ
นี่
้ เอาขึ้นขึ้นขึ้น อ่าพี่น้องเอ้ย เปียกบ่เลย
โอ้สู่ธรรมชาติเนาะ
อ่า
อืม
เปียกบ่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาปล่อยปล่อยตัวนี้บัดนี้มาจัด ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยโพดโพอ่างูสิงมันคือห่าวแท้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ฝนตกมันห่าวดงๆอยู่ ปล่อยตัวแล่นนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเนาะ แม่เพิ่นว่ามันแล่นชัดโกกลองเบิ่งก่อนนะ มันเป็นอะไรแท้พี่น้องมันสิแล่นดีบ่
เล่นเป็น อึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บโอ้แม่นนี่ดอพี่น้องผู้
โอ้แม่นอี โอ้ แนมมาบ่ทัน
ผู้ท่านไป ไว้ขนาดเลย
เนาะคิดว่าเพิ่นป่วยเพิ่นโชว์
โอ้พี่น้องเอ้ย
โธ่โธ่โธ่เพิ่นกันเนาะ สู่ธรรมชาติ อ่ะพี่น้อง
ตัวนี้แล้วบ่จัน
ลายตัวนี้ห้าตัว
จับกล้องดีๆเด้อ บ่เตียงขี้เล่น <laughs> ย่านคือกันนะพี่น้องงูนี่เนาะโอ้ย
อืม
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นแม่น้อยกับผู้ผู้เพิ่นให้ปล่อยเพิ่นก็เพิ่นก็บ่บ่ค่อยบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยเข้าสเปกกับงูปานใดเนาะแต่เพิ่นย้านเพราะว่าเพิ่นว่าเออพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวบ่เตียงอ่าขอเว้าก่อนสักเล็กสักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องในอันน่ะ แม่หรือว่ายายน่ะของแม่น้อยเพิ่นตอนนี้พี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นป่วยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเพิ่นป่วย เพิ่นบ่สบายนั่นแหละเนาะเพิ่นเพิ่นอายุแปดสิบปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เลย อ่าอยากปล่อยสัตว์ปล่อยสิ่งเพื่อให้บุญกุศลส่วนนี้นี่ให้ไปนำไป
อืม
อ่าให้แม่ตู้หรือว่าแม่ยายเนาะเพิ่นอ่าปลอดภัยเนาะให้
โดยยายเพิ่น โดย
กลับมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานหั้นนะให้เป็นปกติตอนนี้เพิ่น
โดย ต่ออายุให้เพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
แม่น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 ให้บุญกุศลส่วนนี้ก็เพิ่มให้เพิ่นนำเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยก็
สาธุเด้อเนาะ
ขอให้ยายเนาะสาธุให้ยายหรือว่าแม่ของแม่น้อยเนาะอยู่ทางฝั่งไทย ขอให้เจ้าอันน่ะ กลับคืนมาหรือว่าหายเป็นปกตินั่นแหละเนาะอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปตอนนี้เพิ่นก็ยังนอนอยู่ห้องหมอพี่น้องหรือว่าโรงพยาบาลนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เฮากะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิปล่อยปล่อยลงแบบนี้เนาะให้เพิ่นไปเองเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
อ่ะอ่ะ ฮึบ เบิ่งก่อน
ระวังเด้อ บ่เตียง โอ้ ป๊าดโต
เอาสั่นเลย
หัวซ่องอยู่ขยะอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปบัดนี้
อ๋อยาวอีดีบ่เตียง้
โอ ยาวเลยผู้ผู้ผู้จับก็กล้าจับดีเนาะ เพิ่นว่า
ผู้ เม็ดกลัวพุ่นแหละนี่เม็ด
อื มสองเมตรบ่จันเลย
สองเม็ด
สองเมตรโลดห่างมันนี่
อ๋อตัวนี้เนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย ยาวคักดีนี่ อ๋อโธ่
ลึกดีเนาะผู้ เอาไปสู่ธรรมชาติเด้อ
ไปไปเนาะโชคดีเดินทางปลอดภัย
โดย
บัดนี้ให้พ้นจากเนื้อมือของมนุษย์พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ
เจ้าเจ้าเจ้า
้ ใช้กันนะกระเล่นกระเตเฮา
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเพิ่นส้นแต่ส้นส้นผล
อ่า ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ ป้าฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบาจันเลย อ่ะไปไปเข้าในรถพุ่งก็ได้บาจัน
ฝนตกเนาะพี่น้อง
ตกฝนตกแห้งดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ โดยโดยโดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า บ่เตียงก็สิมาจบคลิปในรถพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิเดินทางไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะก็ยังทันได้เบิดหรอกพี่น้องเอ้ยภารกิจก็อาซัดไปปล่อยแล้วก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีอยู่สามส่วนพี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่า มีอยู่ผู้ใหญ่เนาะสามท่านพี่น้องเพิ่นฝากมาตาดนนั่นแหละผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งมีอันน่ะป้ามะลิเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้บักได้เบนเนาะว่าจะปล่อยหยังก็ปล่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้บ่เตียงเนาะ แล้วก็มีแม่สายซนอยู่เชียงใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีแม่น้อยเนาะอ่าแม่น้อยอยู่เชียงใหม่คือกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่น อ่าแม่น้อยนี่เน้นงูพี่น้องเอ้ยเน้นงูกับตัวแล่นนั่นแหละสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปล่อยในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีและแม่ทั้งสามท่านขอให้อ่าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ อ่าเจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุแม่ก็อ่าผู้ที่มีจิตใจประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ได้บุญได้กุศลครั้งนี้หลายเด้อน้ำกันเนาะเพราะว่าปล่อยสัตว์มื้อนี้นี่ อ่างูห่าเนาะบ่จัน
โอ้ฮะ
งูห่าแล้วก็อันน่ะบางน้อยสอง
วางน้อย สอง
แล้วก็ตัวตัวแลนเนาะหนึ่งเป็นแปดชีวิตพี่น้องเอ้ยขอให้บุญกุศลส่วนนี้ก็กลับคืนหาแม่เนาะทั้งสามท่านเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจพร้อมครอบพร้อมครัวเนาะอ่าให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีและตลอดไปสาธุและก็ยายเนาะหรือว่ายายอันน่ะแม่ของแม่น้อยเพิ่นพี่น้องก็ขอให้หายวันหายคืนเด้อขอให้สุขภาพ
ตัวแลน
ร่างกายแข็งแรงเนาะหายดีไวๆพี่น้องจากป่วยจากเพิ่นก็บ่สบายหั้นแหละเพราะว่าอ่าเพิ่นเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นสิเอิ้นว่าโรคอ่าชราก็ว่าได้พี่น้องก็คนเฒ่าเฮาก็อายุแปดสิบปลายแล้วเพิ่นว่าพี่น้องก็สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดปวดอ่อนๆแอดๆอยู่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้ยายอ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้ อ่าหายป่วยไวๆแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะสาธุ
โดย โดย
รวมถึงพี่น้องนำพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่เตียงและบ่จันและทีมงานก็
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสาธุเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
สาธุเนาะ โดย
สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงกับบ่จันพี่น้องเอ้ยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝนก็ตกเลย
โดย โดย ตกอีหลีเนาะ
เดินทางก่อนมื้อนี้เนาะพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
โดยสบายดี โดย